ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร
โอกาสดีนะครับ หลงทางเข้ามาไม่รู้ที่ไหนเจอน้องเขา
มาเจอน้อง
ช่วยแนะนำทางให้แล้วก็
เนาะ
ให้ของน้องเขา
อ๋อมอบกระเป๋าให้
นิดๆหน่อย
ครับผม
ๆครับ
โอเคขอบคุณมาก
เอาแล้วน้อง
สบายดีแคดดี้
น้องอยู่ชั้นอะไรแล้วตอนนี้
ชั้น ม.6
ม.6 อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผู้สาวม .6 นี่
อายุ 17
17 ปีแล้วเป็นสาวแล้ว
ม.6 ปีหน้าก็
ปีหน้าจบ
ทำงาน เลยปะหรือไปมหาลัยมีแฟน
ยังบ่รู้
หน้าแถวนี้หน้าตาดีอย่างนี้
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่นี่นะแคดดี้
หน้าตานี้รอดยาก
ฮะ
เฮ็ดปืนซ้อมทหาร
มีแฟนแล้ว
ซ้อมทหาร ป้องกันวิชาป้องกันนู่นนะเขาเจ้าสอนตั้งแต่ไอ้พุ่นถ้าเป็นบ้านเฮาก็รอดอเนาะ
ก็ช่วยอธิบายน้องหน่อยเนี่ย ว่าน้องจะเอาไปยิงใครเนี่ย
<laughs>
ซ้อมเป็นกลุ่ม
โอ้โห
อ๋อซ้อมเป็นกลุ่ม
ดุมากนะเนี่ยน้องทำปืนใช้เอง
<laughs> ทำเป็นเอาสาธิตให้เบิ่งแหน่แคดดี้เฮ็ดจังไดเอาวางไว้ซะก่อนนะ
ผู้เบาไหนมาต้องคิดให้ดีนะเนี่ย
เอา
ทำอาวุธไว้ใช้
วางไว้ซะก่อนเฮ็ดจังไดเฮ็ดปืนเจ้า
ตอนแรกอะ
อ่ะ
เอาอันขาวๆมาแต้มให้เป็นรูปปืนก่อนแล้วก็
คือบ่ให้พ่อเฮ็ดให้
เฮามีเวียกนะ
อ๋อ
มีเวียกแหละเฮาก็ต้องได้เฮ็ดเอง
โอ้ยเก่งกันเนาะเอานั่งลงนั่งลง
แต่ว่าถ้าใครมาจีบนี่คือโดนแน่นอนแกบอกงี้
น้องแคดดี้
นะ
โอ้เฮ็ดปืนใส่เองให้ซื้อเอาแบบเป็นปืนสีน้ำก็บ่ได้บ่แคดดี้
<laughs>
บ่เพิ่นบ่ให้เอา
โอ้ แต่ว่าอยู่ไทยเขาจะใส่ปืนเก่า ปืนเก่าไอ้พวกรุ่นไอ้ลากได้แบบนั้นนะเขาเลิกใช้แล้วปลดระวัง
อ๋อแล้วนี่เดี๋ยวเราจะไปประกอบอีกใช่ไหม
ไม่ ทำให้เหมือนเฉย
อ้าวเหรอนึกว่าเอาไปใส่พวก
เฮ็ด
ทำสี
เฮ็ดเป็นแบบอันนี้แล้วแล้วก็ไปโก
จอเสือกจอยังอยู่บ่
ฮะ
จอเสือกอยู่บ่
เฮ็ดแล้วแล้วก็
มีงานนี่ยังก็อยู่นี่นะแคนดี้
งานดอง
เนี่ยเจ้าคือบ่ได้ไปซอยเขาเจ้า
แม่ไปแล้วเฮาบ่สำบายแด่
โอ้
แล้วของน้องเมื่อไหร่จะมีเอ่ย มีวันไหน
หาคนถูกใจซะก่อนเนาะ โอ้มาได้มาเยี่ยมน้องแคดดี้นางเอกคนแรกๆของช่องผมเลยได้นี่น้องแคดดี้นะ
ครับมาเยี่ยมเยียนครับน้องก็พัฒนาไปเยอะ
ปีกว่าแล้วเกือบ2 ปีเกือบปีกว่าแล้ว
ทำอาวุธไว้ใช้เอง
อู้นะ
ไม่ธรรมดาเอาเองไหม
เออ
เพิ่งมาฮอด
ฮะ นี่แหละเพิ่งมาฮอดนี่แหละ
น้องไม่เข้าไปทำงานนู่นเหรอ ในเมืองอ่ะ แถวนี้เดี๋ยวแถวนี้งานเอาเองไหม
เออ
เพิ่งมาฮอด
ฮะนี่แหละเพิ่งมาฮอดนี่แหละ
น้องไม่เข้าไปทำงานนู่นเหรอ ในเมืองอ่ะ แถวนี้เดี๋ยวแถวนี้งาน ไอตัวนี้นี่มันเห็บเยอะเหรอ
อาบน้ำให้มันแล้วก็บ่มีปานใด
อันนี้ต้องกินยาเห็บนะ ถ้ามีสปอนเซอร์ยาเห็บหมัดนี่ก็เข้าหน่อยนะ
ไม่มีเงินซื้อมัน โอ้ลิงลิงลิง มึงเคยอีกเลย
แฟนมาหรือเปล่า
เธอมันคืออแสง
มีแฟนมาหรือเปล่าไม่น่าเด็ก
อแสงไม่เห็นว่าอันนี้มันก็
เหรอ มีแฟนเราหน้าเด็กแล้วเราอ่ะอนง มีคนทำน้ำหกอ่ะแถวแถวนี้แหละ
เห็นอยู่
เออพี่เปล่า
นี่กินเลย
หมาไผเนี่ยอนง
ฮะ
หมาไผเนี่ย หมาเจ้าบ่
กิน
ตัวผู้หรือตัวเมีย
มึงอยากกินอันนี้นะ
มันคือบ่กิน ว่าจะคือไปแงะมันจังซั่น มันอยากกระดูก
ก็
มันอยากกระดูก
พี่นะ
มาน้องเล่นกับหมาครับ
เอา มันติดของ แล้วตายวันนี้นะเอาตายกูบอกที่ว่ามึงกิน เอาเห็นแล้ววันนี้นะ
เอ้ยตายเนาะ
เอาอ๋อนะแม่
มอบแล้ววันนี้
ทำ
โอ
เอาแล้ว
พิธี
้เข้ากันกับสโบได้ดีนะเอามอบรับเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ให้มีไม่งั้นเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนนะไม่นั่นน่ะ
เพื่อเป็นตัวแทนก็ได้เอาใช่ใช่
เดี๋ยวตัวแทนเดี๋ยวน้องฮะ
เอามอบเอาน้องมารับเนี่ยเอาน้อง
ตัว FC เป็นตัวแทนมาครับ
เอาให้เอาตัวนั้นให้น้องโบ้เดี๋ยวคืนแล้วเนี่ย
ให้ไก่
ให้น้องโบ้นี่แหละ
อันนี้
เอาน้องโบ้
ครับ
มอบของที่ระลึก
เป็นตัวแทนมอบนะของมาจาก
ของมาจากไทยครับ
ครับมาจากเมืองไทยมี
อ้าวมอบไหนนะน้องอนงชกถุงไหน
น้องตัวเล็กชื่ออะไรผู้ชายอ่ะ
เขา
พี่ๆเขามีของที่ระลึกมาให้น้องๆ โอ
นี่ครับเชิญ
้
แขวนคอ
ผู้จัดการใหญ่
<laughs> แกก็
ผู้จัดการใหญ่
มือมามือจับ
อ่ะ โอ้เป็นคุณนายเลยอนงเป็นคุณนายเลย
หลุยกระเป๋าหลุย
เออของแท้ป่ะ
โอ้
น่ะโอ้อนง
ล้านเปอร์เซ็นต์
คัก ใส่กระเป๋าแท้ได้อนง
หลุยติงตองใช่ไหม จากเมืองไทยก็มาให้ช่วยน้องๆ
โอ
ห้ามจับมือนะ
หลังจาก
้
พี่ห้ามจับมือไม่ได้
ห้ามเลยอ๋อ
ไม่ได้
หลังจากติดตามมานานแล้วได้มา
ครับ
ผมจะไปแจ้งนายบ้าน
เจอตัวจริง
สวยน่ารักไหมครับตัวจริง
โอ้โหแบบเกินครับเกินคาด
โอ้สุดยอดน่ารักมากครับน้องอนง
เดี๋ยวได้ไปน้องก็ไลฟ์สดขายเลยนะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
ดูดีไหมนี่
หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วตอนนี้ FC ก่อนจะกลับก็มีของที่ระลึกเล็กน้อยให้น้องๆน้องหลินน้องหลินเอ้า
ก่อนจะกลับครับ ครับ ให้ขอบคุณกับฝีมือทำอาหารอร่อยๆให้กับพวกพี่ๆที่มาเยี่ยม
อ่ะ ครับ ครับผม
แล้วก็
โอ้โหกระเป๋าสวยมากครับ
เพื่อ FC คนไหนที่จะมาเยี่ยมต้องเอาของมาให้น้องเยอะๆอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
น้องจะทำอาหารให้อร่อยอร่อยแบบเต็มที่เลย
ใจดีมาก FC ใจดีมากอุ้ยสวยก็สวยครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวจะมาหาใหม่
เป็นไงน้องดินขอบคุณเป็นแนวที่ล่ะ
ขอบใจ
ขอบใจ
โอ
ครับผม
ไม่ออก
เอา เมาเนี่ยล่ะ
ครับครับ
เออครับผม เอาของมาฝากน้องๆได้กินของอร่อยอร่อย
ครับ
ประทับใจไหมครับ
โอ้โหประทับใจมากครับแบบจนแบบอยากจะต้องย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้เลยมั้งเนี่ย
ครับ ครับผมน้องๆน่ารัก มีโอกาสก็มาเยี่ยมน้องอีกนะครับ
ผมไม่อนุญาตให้อยู่
ครับผม
โอ้โหมีคนอยู่ข้างหลังบอกไม่
สวัสดีครับ
ฟ้า
มอบกระเป๋าของที่ระลึกให้น้องคำไปใช้
ค่ะ
ไปใส่เครื่องสำอางได้น้องคำเด้อ
เออหมอเป็นกุ๊กมากเลยเนี่ย
สำหรับน้องคำมากครับใบนี้
แก๊ปฟู้ด
อ่ะโอเค ขอบคุณมากนะ ขอบใจเด้อเอาครับ
ลองตีนเพิ่น
น่ารักครับ
ตีนเน่าหรอก
น้องใส่ชุดนี้มารับนะ
โอ้อนงชอบชุดริมทะเลไปเดินทะเลเลยเดี๋ยวนี้อนงไปเดิน
มารับป๋านะ
เดี๋ยวโตขึ้นจะพาไปเที่ยวทะเล
เอาไอ้ตัวนี้รองเท้าเมื่อกี้เนี่ย เข้าไปสิรองเท้าที่จะให้มันอ่ะ
นี่ตัวนี้ของมันนะ
อืม
โม่
หมวกสลีปอีกอย่างเดียวดินะโอ้ยอนงกันดิ
เป็ดไปแล้วบัดนี้นะเอ้าคิด
ตอนนี้น้องๆก็
เด้อ
โอ้ เลือกของครับ
โม่นูเออนี่ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว
เอออันนี้นะนี่
โอ้
เปิดไปด้วยลุ้นไปด้วยนะ
เอาเมื่อนุ่ง
เออ
เอออันนี้นะเป็นตะลุงที่สองอันนะ
เข้าชุดพอดีเลยสีดำมันดิ